สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเด็นในส่วนของสาระในคลิปนี้ก็คงมาจากประเด็นคำถามแล้วก็เป็นข้อสงสัยของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ผู้ปลูกมังคุดในภาพว่าในส่วนของท่านเนี่ยมีมังคุดแล้วมังคุดนั้นมันอยู่ในสภาวะต้นที่ค่อนข้างจะทรุดโทรม ก็เหมือนอย่างกรณีในภาพถ้าเราจะเปรียบ ของ มังคุดคล้ายๆทุเรียนก็ยอดสั้นยอดเป็นไม้กวาดยอดเป็นก้านธูปมังคุดก็จะเป็นในลักษณะใบเล็กใบแคะแกรนใบข้อสั้นนะครับบางครั้งก็จะเกิดอาการยอดแห้งยอด กุด เป็นไม้กวาด หรือเป็นก้านธูปไอ้นี้เป็นภาษาเราแต่ก็คือทั้งหมดจะเป็นการชะงักการเจริญเติบโตแล้วก็แคะแกรน ทีนี้ประเด็นนั้น ในส่วนของการเจริญเติบโตเขาก็อยากจะมีการพัฒนามีการเจริญเติบโตแต่ว่า ความรุนแรงของสาเหตุที่เกิดขึ้นนั้นก็จะแตกต่างกันออกไป ถ้าในกรณีที่เป็นบางกิ่ง อย่างเช่นกรณีในกิ่งนี้อาจจะเกิดสภาวะ ลักษณะใบเล็กใบแคระแกนข้อสั้นใบไม่สมบูรณ์ ประเด็นตรงนี้ก็อาจจะเกิดจากในส่วนของ ระบบของการส่งอาหารการเจริญเติบโตเป็นเฉพาะกิ่ง แต่ในบางกรณีก็จะเป็นทั้งทรงพุ่มนะครับนั่นหมายความว่าระบบที่จะเป็นตัวสาเหตุก็คือระบบส่งเสริมการเจริญเติบโตอันนี้เป็นการที่อยากจะนำเรียนให้เห็นภาพเบื้องต้นว่าถ้าเป็นทั้งทรงพุ่ม นั่นคือหมายความว่าเป็นทั้งระบบการเจริญเติบโตแต่ถ้าเป็นบางส่วนของต้นก็จะเป็นเฉพาะบางกิ่ง ซึ่งในส่วนของพี่น้องเกษตรกรบางท่านอาจจะทราบดีครับว่ามันเป็นกิ่งดอกกิ่งดอกก็คือกรณีเกิดจากการไปเหยียบไปย่ำใช้ น้ำหนักตัวที่ไปเก็บเกี่ยวผลผลิต เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูประเด็นคำถามที่ถามว่ามันมีสาเหตุอะไรบ้างนะครับผมก็จะนำ ตอบเป็นประเด็นไป ในส่วนของโดยภาพรวมในปกติเนี่ยเวลาที่เราเข้าไปในสวนมังคุดเราก็จะเห็นภาพในลักษณะ อันนี้เราถ่ายเมื่อ เดือนมิถุนายนนะครับก็คือเมื่อไม่กี่วันนี้ที่ผ่านมา เราจะเห็นว่า มังคุดเมื่อเรามองไปในส่วนของสวน เราจะเห็นภาพคือปีการแตกใบอ่อนแตกมากบ้างน้อยบ้าง ลักษณะถ้าเป็นใบแก่ก็จะเป็นใบแก่ที่ เขียวเข้มดำมีความสมบูรณ์ ยอดก็เป็นลักษณะอาจจะมี ลักษณะใบเล็กลงเล็กน้อยอันเนื่องมาจากเขา มีภาวะที่อยู่ในช่วงการเจริญเติบโตแต่โดยมวลรวมแล้วคือทุกอย่าง เป็นการเจริญเติบโตเป็นปกติ แต่จะมีบางส่วนของต้น ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเห็นภาพในลักษณะว่า มังคุดต้นนี้ ไม่แตกใบอ่อน ลักษณะเมื่อไม่แตกใบอ่อนนั้นก็มีเงื่อนไขครับว่าอาจจะเป็นเพราะ เขามีผลผลิตมากอาจจะอยู่ในช่วงที่เคยผ่านการแตกใบอ่อนมาแล้วซึ่งไม่ได้เป็นประเด็นปัญหา ขอให้ลักษณะของใบเขียวเข้มดำมีความสดใสใบลักษณะดีดตัวอย่างนี้ก็บอกให้รู้ว่านี่คือภาวะปกติ มังคุดในหนึ่งแปลงเนี่ยนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องแตกใบอ่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจริญเติบโตเหมือนกับทุเรียน มันไม่เกี่ยวข้องกัน จะเอาลักษณะของทุเรียนมาเปรียบกับมังคุดได้มังคุดจะแตกก็ได้ก็ต่อเมื่อ เขามีอายุใบครบ มีภาวะที่ผมได้อธิบายไปแล้วว่าจะต้องมีความเข้มของแสง มีความยาวนานของแสงที่ยาวนานที่สุด ก็เหมือนกับเวลานี้ทำไม มังคุดแตกใบอ่อน ในเดือนพฤษภาปลายมิถุนาก็เพราะว่า กลางวันยาว ห้านาฬิกาหรือตีห้าสว่างแล้วหกโมงเย็นยังแดดแจ๋อยู่เลยนะครับอันนี้ก็คือความยาวนานของแสงแล้วก็ความเข้มในกลางวันที่เป็นยาวนานอันนี้ก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้มังคุดแตกใบอ่อน ถ้าเป็นต้นที่ใดที่ไม่แตก เราก็อาจจะมีข้อสงสัยก็ให้ไปดูแค่ว่าถ้าในลักษณะใบเป็นลักษณะดังภาพข้อยาวใบลักษณะเขียวเข้มดำอาจจะกล้านบ้างเพราะว่ามันผ่านร้อนผ่านแล้งมา ลักษณะแบบนี้เนี่ยก็ ถือว่ายังเป็นปกติของมังคุด ในส่วนของสิ่งหนึ่งที่ เราจะต้องกลับมาดูคือถ้าเราไปพบต้นมังคุดดังในภาพนี้ ยอดแห้งยอดแคะแกนข้อสั้นใบเล็กใบไม่ สมบูรณ์แต่เขาก็ยังจะอยากจะแตกใบอ่อนเหมือนกันในภาพนี้ เราก็จะสรุปสาเหตุให้ฟังได้ สามสี่ ประการ ประการที่หนึ่ง เกิดจากสภาวะของกิ่งที่เดาะ คำว่ากิ่งเดาะเนี่ยเป็นภาษาของพี่น้องชาวสวน หมายความว่าตัวบริเวณสันกิ่งตรงนี้เกิดอาการแตกนะครับนี่คือกิ่งเดาะอันเกิดจากแรงเหยียบหรือแรงกดของบุคคลที่ขึ้นไปเก็บเกี่ยวผลผลิต เกิดขึ้นได้สาเหตุที่หนึ่งคือคนไปเหยียบ แต่ว่าในกรณีต่อมา เอ้าแล้วถ้าคนไม่ไปเหยียบล่ะมันเป็นได้ไหมเป็นได้ครับ อันเนื่องมาจากเกิดจากสภาวะต้นทรุดโทรม หมายความว่าในระบบของการเจริญเติบโตมังคุดเหล่านี้เนี่ย บริเวณโคนต้นตรงนี้อาจจะเป็นลักษณะโครงสร้างที่ไม่เหมาะต่อการเจริญเติบโต คือไม่ถึงกับ รากเน่า แต่ระบบราก ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ ถ้าเราจะพูดในภาษาของเอ่อมังคุดเอง เขาอาจจะเป็นต้นที่ ขาดความสมบูรณ์ระบบรากทำงานไม่ได้เกิดปฏิกิริยาน้ำขังมีความชื้นสูงหรือมีดินเลนมาปิดในระบบการเจริญเติบโตเหมือนกับพี่น้องเกษตรกรลองไปดูครับว่าถ้ามังคุดต้นไหนก็ตามที่อยู่ในทางน้ำไหลแล้วมีดินฝุ่นเลนมาปิด หรือตรงนี้เป็นพื้นที่ต่ำกว่าเขา มันก็จะกลายเป็นสภาวะต้นทรุดโทรมทั้งทรงพุ่ม ฉะนั้นแนวทางในการแก้ไขก็คือการปรับปรุงโครงสร้าง การเปิดร่องเจาะร่องเอาระบายน้ำไปออกการเพิ่มอินทรีย์วัตถุการเติมผิวดินให้รากลอยตัวขึ้นซึ่งต้องใช้ระยะเวลาแต่ให้เข้าใจว่านี่คือ ภาวะของต้นทรุดโทรมอันเกิดจากโครงสร้างของดิน น้ำอากาศ หรือระบบราก แต่ สิ่งที่จะเอาไปเป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจก็คือลักษณะเขาก็อยากเจริญเติบโตถึงเวลาต้นอื่นแตกใบอ่อนต้นนี้ก็จะแตกแต่แตกออกมาแล้วก็จะแคระแกนถ้าเราจะเปรียบเทียบในภาพนะครับอย่างต้นข้างเคียงเขาก็ปกติเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้อง ประเมิน ในลักษณะของสาเหตุก็คือโครงสร้างของดินระบบ ความทำงานประสิทธิภาพของราก หรือ ในส่วนของอีกลักษณะหนึ่ง ถ้าเราไปเจอสภาวะต้นที่ค่อนข้างจะ ทรุดโทรมเป็นบางส่วนอย่างต้นนี้ บางกิ่ง นะครับ ก็จะกลายเป็นส่วนที่พี่น้องเกษตรกรอาจจะพบในลักษณะของคำว่ากิ่งดอก คำว่ากิ่งดอกก็คือเกิดจากลักษณะกิ่งที่หัก อันเกิดจากคนไปเหยียบย่ำ หรืออาจจะเกิดจากน้ำหนักกิ่งที่ทำให้ต้นฉีก นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งแต่ ผมอยากอธิบายย้ำว่า กรณีกิ่งดอกนั้นจะต้องเป็นเฉพาะบางกิ่ง บาง จุดของทรงพุ่ม จะไม่ใช่เป็นส่วนที่ทำให้เกิดอาการ เสียหายทั้งต้น แต่คอละ คนบางคนนั้นอาจจะมองว่า ว่านี่แหละ พอเราขึ้นไปดูเนี่ยกิ่งมันเดาะ ความจริงแล้วอาจจะไม่ได้เดาะเพราะ น้ำหนักคนที่ไปเหยียบ เพราะว่าคนเหล่านั้นจะไม่สามารถเหยียบทุกกิ่งได้แต่สิ่งหนึ่งที่ผมกำลังจะอธิบายก็คือความร้อนความแห้งแล้งแสงแดดเนื่องจากเขาไม่มีใบที่เป็นตัวปกป้องคุ้มครองทำให้เกิดความร้อน จากแสงแดด อันเนื่องจากไม่มีใบเป็นตัวพรางแสงก็จะเกิดความเสียหายในบริเวณสันกิ่ง เปรียบเสมือนกับเราไปตัดยอดของมังคุดแล้วทำให้กิ่งมังคุดเกิดอาการ ตากแดดตาก ความร้อนตากความแห้งแล้งกิ่งเหล่านั้นก็จะทรุดโทรมทันทีในเฉพาะกิ่งของยอดด้านบน นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งฉะนั้นถ้าเมื่อเรามองไปในทรงพุ่มของมังคุดเราพบต้นใดก็ตามที่มีอาการดังภาพ เราก็จะต้องเข้าไปทำการตรวจวิเคราะห์ บางครั้งเราอาจจะพบสภาวะต้นมังคุดอีกส่วนหนึ่งคือ เป็นสภาวะที่ชะงักการเจริญเติบโตต้นแคระแกนไม่ตายแต่ก็ไม่โต ภาวะตรงนี้แหละครับเป็นเรื่องที่เป็นเฉพาะบางต้นบางกิ่ง บางจุดของสวน ลักษณะใบก็จะเป็นใบก้านซีดใบหงอยคำว่าหงอยหมายความว่า ใบสลดนั่นเอง คือใบสลดเนี่ยก็คือใบที่ขาดน้ำ แต่ใบหงอยนั้นก็คือขาดทั้งน้ำและความสมบูรณ์อันเนื่องมาจากน้ำไม่สามารถที่จะส่งขึ้นไปได้ กรณีน้ำที่ส่งขึ้นไปไม่ได้ก็คือเกิดจากระบบราก ที่เขา อยู่ในพื้นที่ในตำแหน่งที่ ไม่สามารถทำงานได้เพราะ ในตำแหน่งตรงนั้นเต็มไปด้วยน้ำเต็มไปด้วยส่วนดินเรนอากาศไม่สามารถถ่ายเทลงไปได้ เราเรียกลักษณะอาการดังภาพนี้ให้ดูภาพไว้เป็นนะครับว่านี่คืออาการโรคหงอยของมังคุด คำว่าหงอยก็คือการทรุดโทรมนั่นเองแต่ว่าเขาจะเป็นระยะยาวยาวนานไม่ตายแต่ไม่โต เพราะฉะนั้นถ้าเราไปตรวจดูเราจะพบว่าตามบริเวณลำต้นจะมีการขับยางออกมาในลักษณะสีเหลืองอมน้ำตาล ดังในภาพ หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าเกิดการแตกของเซลล์ในลำต้น น้ำอาหารไม่สามารถส่งขึ้นไปได้อันเกิดจากสภาวะ ของโครงสร้างในการเจริญเติบโตเกิดสภาวะความเครียดเกิดการแตกของเนื้อเยื่อเขาก็จะขับยางสารในตัวนี้ออกมาสารสีเหลืองๆที่ว่าไคติน องค์ประกอบสำคัญอีกส่วนหนึ่งครับที่พี่น้องชาวสวนจะต้องหันกลับมามองว่าและทำไมสภาพต้นที่มีอาการดังกล่าวเนี่ยที่ไม่แตกใบอ่อนสภาพต้นเริ่มทรุดโทรมนั่นก็คือวัชพืช โดยเฉพาะหญ้าแห้วหมูหรือหญ้าที่มีความชื้นมีความแฉะเป็นลักษณะหญ้าที่ไปสะสม อันเกิดจากอะไร เป็นคำตอบได้เลยครับว่ามันจะเกิดจากดินละเอียดดินฝุ่นหรือดินเรนที่มาไหลมากับน้ำแล้วมาสะสมมาปิดบริเวณผิวดิน เมื่อฝุ่นดินเลนเหล่านั้นมาปิดบริเวณผิวดินก็จะทำให้รากระบบดินขาดอากาศขาดออกซิเจน นี่คือหัวใจเลยนะครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยท่านไปฟังคำแนะนำโอ้ยต้องไว้ให้รกให้มันทึบให้มันนั่น ไม่ใช่เลยครับมันเป็นองค์ประกอบที่จะเป็นส่วนหนึ่ง คือถ้าเป็นสภาพดินปกติก็ถูกต้องแต่ถ้าในสภาพตรงนี้เราจะเห็น นี่คือตัวบ่งบอกว่าตำแหน่งตรงนี้คือเป็นตำแหน่งที่มีดินฝุ่นเลนมากทำให้หญ้าแห้วหมูหรือหญ้าตระกูลกกเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเป็นคำตอบว่าเราจะต้องจัดการปรับโครงสร้างโดยการเปิดร่องเพื่อเอาน้ำระบายออกจากในตำแหน่งตรงนี้ มังคุดหรือต้นเหล่านี้จึงมีสภาวะที่แคระแกนไม่สมบูรณ์หรือไม่มีการแตกใบอ่อนได้ เพราะฉะนั้นในแนวทางของการแก้ไขปัญหามูลเหตุอย่างหญ้ากกหญ้าแห้วหมูหรือตระกูลนี้บอกให้รู้ว่านี่คือตำแหน่งที่แฉะน้ำ เมื่อแฉะน้ำ มีฝุ่นดินเลนปิดผิวดินอากาศหรือออกซิเจนก็ไม่สามารถลงได้ ดังนั้นในส่วนของสภาพสวนที่โปร่งอากาศถ่ายเทแสงแดดสาดส่อง จะเป็นตัวที่จะทำให้ระบบการพัฒนาการเจริญเติบโต เป็นปกติสมบูรณ์ได้อย่างดี แต่เมื่อท่านไปพบอาการใดอาการหนึ่ง ผมก็นำเรียนว่าท่านก็จะต้องเข้าไปดูเฉพาะจุด ของในส่วนเฉพาะต้นตรงนั้น ความโปร่งความโล่งความแห้งเป็นส่วนหนึ่ง ซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้อากาศถ่ายเทระบบการเจริญเติบโตของรากเป็นปกติแต่เราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปปฏิบัติเช่นนี้ในตลอด เราจะทำเฉพาะต้น ที่มีความผิดปกติคือ เป็นต้นที่ แคะแกนทรุดโทรมขาดความสมบูรณ์ เราก็จะเปิดโคนให้อากาศถ่ายเทเจาะร่องระบายน้ำและทำให้โคนโปร่งโดยลักษณะของโคนต้นจะต้องมีความสูงจากพื้นไปประมาณหนึ่งเมตรนี่คือประเด็นที่ผมได้นำเรียนครับว่า เรา สามารถที่จะไปตรวจ ไป วิเคราะห์ในส่วนของมูลเหตุ จากสภาวะต้นแคระแกนต้นทรุดโทรมได้ ในส่วนของมังคุด ดังที่ได้อธิบายมาในคลิปนี้ สวัสดีครับ